บิ๊กต๊ะแถลงตำรวจสืบสวนเชียงรายจับหนุ่มลำปางขนไอซ์กว่า หกร้อย กิโล ขยายผลขุดรากถอนโคนเครือข่ายยานรก วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา ตำรวจภูธรภาค ห้า โดยพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า นายอภิกิต โรจน์ประเสริฐ ผู้อำนวยการปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า พันตำรวจเอกจิตพิสุทธิ์อิ่มสงวน รองผบก.สส.ภาค ห้า พันตำรวจเอกพงษ์สวัสดิ์ชัยบาล รองผบก.ภูธรจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอกภัสกร ธวัชเชียงกุล ผกก.สส.ภูธรจังหวัดเชียงราย ได้แถลง ผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวนหนึ่งคดี ผู้ต้องหาหนึ่งคน ตรวจยึดยาไอซ์รวมกว่า หกร้อยหก กิโล ยึดรถยนต์หนึ่งคัน โดยเป็นการจับกุมของชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับ การจับกุมในคดีนี้ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการเฝ้าติดตามจนกระทั่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้พบกับรถต้องสงสัยจำนวนสองคัน มีลักษณะตรงกับที่ได้รับแจ้งขับขี่ตามกันบนถนนในพื้นที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย เจ้าหน้าที่จึงได้ไล่ติดตาม โดยรถยนต์คันที่ทำหน้าที่รถนำสามารถหลบหนีไปได้ ส่วนรถยนต์อีกคันนั้นเจ้าหน้าที่สามารถติดตามได้ทันที่บริเวณหมู่บ้านดงเมี่ยง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย จากการตรวจค้นรถยนต์คันดังกล่าว พบยาไอซ์จำนวนรวมกว่า หกร้อย ก้อน มีน้ำหนักประมาณ หกร้อยหก กิโลกรัม บรรจุอยู่ในถุงกระสอบท้ายรถยนต์ จึงได้ทำการจับกุมตัวนายทิวากร ขอสงวนนามสกุล ชาวลำปางซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถยนต์ โดยนายทิวากรให้การรับสารภาพ ได้รับการ ว่าจ้างจากนายบอย คนรู้จักให้มาขน ยาไอซ์ต้นทางจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงราย ให้ไปส่งปลายทาง ยังไม่ทราบแต่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง ขณะนี้ พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขอหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดและขยายผลไปยังเครือข่ายกลุ่มนี้ต่อไป
ผู้ที่สูญหายเนี่ยออกจากพื้นที่ ภาคใต้เนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษา นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณช่วงสงกรานต์ก็ไปพักอยู่แถวจังหวัดชลบุรี นะครับจนกระทั่ง ประมาณวันที่สิบ วันที่เก้าถึงวันที่สิบเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ญาติของ นายนพดลคนขับรถเนี่ยเสียชีวิต นะครับแล้วก็ทาง นพดลก็มางานศพ จากการสืบสวนเราพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้สูญหายในวันที่เก้า นะครับมีกล้องวงจรปิด นะครับปรากฏอยู่ที่ปั๊มปตท ในท้องที่แม่สวยจังหวัดเชียงราย นะครับพบนางสาวชนิการ และก็ เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับอยู่ในกล้องวงจรปิดได้มีการพา กลุ่มผู้สูญหายมาเจรจาในกรณีที่มีการหยิบโทรศัพท์นะครับของผู้ที่ลืมไว้ซึ่งเป็นชาวจีน ในห้องน้ำที่ ปั๊มปตทแม่สวย นะครับมีการเจรจากันตกลงกันที่สภ.แม่สวย นะครับแล้วก็ทาง คนที่ลืมโทรศัพท์ก็ไม่ได้ติดใจ นะครับแล้วก็เดินทางกลับประเทศไปนะครับจากนั้นวันที่สิบพฤษภา ก็ ทาง ฝ่ายสืบสวนของสภ.แม่ใจ นะครับได้นำหมายจับของ สถานีสภ.เมืองอุดรธานีนะครับในช่อโกงไปจับนายนพดล นะครับและจากนั้น ก็มีการ ในแบงค์ นะครับก็ได้มีการเรียกรถคันใหม่ นะครับมาใช้แทนรถที่นายนพดลขับในการดูแลกลุ่มผู้สูญหายกลุ่มนี้ นะครับ จากพยานหลักฐาน นะครับจากเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ พบว่ากลุ่มผู้สูญหายนี่ก็อยู่ที่ พะเยาอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่นะครับบางพื้นที่ นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ย ในใน เมื่อวานนี้นะครับพบว่ามีการเคลื่อนตัว นะครับแล้วก็มีการกด เอ ที เอ็ม อยู่ในพื้นที่ ของจังหวัดอยุธยานะครับก็ในในส่วนนี้ก็ได้ประสานกับท่านผู้การ สืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก็ทางผู้การจังหวัดอยุธยานะครับเพื่อที่จะขยายต่อว่า กลุ่มผู้สูญหายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราเอ่อถ้าทางทาง อยุธยาได้กล้องวงจรปิดแล้วก็คงจะมีการ ได้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมนะครับคาดว่า ภายในสัปดาห์นี้นะครับคงจะทราบว่ากลุ่มผู้สูญหายเนี่ย ปลอดภัยดีหรือว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ
ครับจากการคาดการณ์ที่หายออกจากบ้านมานะครับ ดูลักษณะเส้นทางที่เขาเดินทาง มันมีการบังคับมาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นการเต็มใจออกมาพร้อมกันครับนั้น
จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยน่าเชื่อว่า ไม่น่าจะมีการถูกบังคับขู่เข็น นะครับหรือถ้าจะถูกหลอกลวงเนี่ยคงจะต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าจากการที่ กลุ่มผู้สูญหายสองคน นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยไปขึ้นไปเจรจากับ คนทำโทรศัพท์หายที่สภ.แม่สวย นะครับมีภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอยู่ที่สภ.แม่สวยอยู่ระยะหนึ่งนะครับถ้ามีการบังคับขู่เข็น
อืม
ก็คงจะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับได้รับทราบและนอกจากนี้วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สิบพฤษภา นะครับกลุ่มผู้สูญหายเนี่ยก็ไปที่สภ.แม่ใจ เพราะว่าคนขับรถคนขับรถตู้คือนายนพดลเนี่ยถูกจับ
อืม
นะครับก็ไปอยู่ที่ ห้องพักประชาชน นะครับห้องรับรองประชาชนเนี่ยของสภ.แม่ใจเนี่ยอีกจำนวนเป็นชั่วโมง
ครับ
นะครับก็ถ้ามีการบังคับขู่เข็นเนี่ยก็คงจะแจ้งให้ตำรวจทราบเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับก็คงคงจะต้อง สืบสวนต่อครับว่า ไปไหนอย่างไรนะครับ
แต่ภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นก็คือไม่ไม่ครบทั้งห้าคน
ก็ไม่ได้บังคับขู่เข็นเนี่ยครับ
อืม
อืมแล้วทางทางตำรวจภาคห้าเนี่ยจะมีการตั้งชุดขึ้นมาทำงานชุดนี้โดยเฉพาะเลย
ก็ในเบื้องต้นนะครับให้ท่านรองวิรชนบุญทวีนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับพร้อมด้วยท่านวรพงษ์คำลือนะครับผู้การศูนย์สืบสวนเนี่ย ดูแลเรื่องนี้นะครับโดยประสานงานกับท่านผู้การศูนย์สืบสวนภาคแปดนะครับซึ่งซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในท้องที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างใกล้ชิดและก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับเราไล่กล้องนะครับแล้วก็ตามข้อมูล จากโทรศัพท์และอื่นๆเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเรา ขีดวงอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะ
อืม
ครับ
อืม ท่านครับเรื่องของการพนันออนไลน์ตอนนี้กำลังกำลังฮิตหรือว่ากำลังไอ้ที่กันอยู่ทางตำรวจภูธรภาคห้านี่มีการสั่งการยังไงบ้าง
ก็เราได้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเป็นตามห้วงเวลานะครับแล้วก็เน้นทั้งแปดจังหวัดของเราเนี่ยคือ ถ้าพบการกระทำผิดให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับและที่สำคัญเนี่ยก็มีการเน้นย้ำตลอดว่าไม่ให้ข้าราชการตำรวจของเราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับแล้วก็มีการดำเนินคดีมีการจับกุม ไม่ว่าเป็นการพนันออนไลน์หรือแก๊ง ออนไลน์ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วเราจับ เครื่อง skimmer นะครับพร้อมตัวขยาย นะครับได้ที่ที่ในพื้นที่เชียงใหม่ นะครับแล้วก็ขยายผลไปยังที่นครปฐมที่จังหวัดชัยภูมิ ได้ทั้งแก๊งนะครับพร้อมตัวแถวสองก็คือตัวในทุนผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับที่รับช่วงมาจากนายทุนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับมาดำเนินคดีซึ่งซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง นะครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ข้อมูลเบาะแสทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
นะครับกลับมาเรื่องของยายาเสพติดอีกทีนึงตอนนี้ทำไมเรายิ่งสกัดยิ่งจับแล้วทำทำให้ยิ่งเยอะครับ
คงเป็นตามห้วงเวลานะครับเราสังเกตดูว่ากลุ่มผู้ค้านะครับกลุ่มผู้ค้าก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มม้ง นะครับกลุ่มว้า กลุ่ม รีซอร์นะครับพวกนี้จะมีไทม์ไลน์ของมันในลักษณะแตกต่างกัน นะครับสำหรับกลุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยช่วงหน้าฝนหรือก่อนเข้าหน้าฝนเนี่ยจะมีการรีบพยายามทยอยเอาของ นะครับออก ออกจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสู่ประเทศไทย นะครับเพราะว่ากลุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยจะชอบ นำพายาเสพติดมาตามช่องทางธรรมชาติ โดย แบกเป็นคาราวาน นะครับหรือมาทางกองทัพมดแล้วก็รวมกันและจากนั้นก็จะเอายาเนี่ยเข้าสู่ตอนกลาง นะครับช่วงก่อนหน้าน้ำก่อนหน้าฝนเนี่ยก็จะมีการพยายามรีบระบายของ นะครับ
เมื่อก่อนนี้กลุ่มกะเหรี่ยงนี้ไม่ค่อยมีมีแต่ม้ง
เอ่อมีแต่ว่า ก็จะมีลักษณะแยกเป็นส่วนๆนะครับแล้วก็ช่วงกะเหรี่ยงรวมมิตรเนี่ยก็เป็นกะเหรี่ยงที่เราเราเฝ้าจับตามองกลุ่มหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับ
ครับครับ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน